สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูนลวัฒน์ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยพื้นฐาน ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้คุณครูมีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากในเรื่องของคำนาม นักเรียนพอทราบไหมครับว่าคำนามหมายถึงอะไรคำนามมีกี่ประเภทคำนามใช้เรียกแทนชื่ออะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาวันนี้คุณครูจะบอกความหมายของคำนามก่อนว่าคำนามหมายถึงสิ่งที่ใช้เรียกชื่อของกลุ่มของบุคคล สัตว์ พืช สิ่งของ และสิ่งที่เป็นสถานที่นั่นเองนะครับ ส่วนของคำนามเนี่ย ยังมีคำนามที่ มีชีวิตและไม่มีชีวิต ส่วนของคำนามที่มีชีวิตหรือว่าสิ่งที่มีชีวิตเนี่ย คือ คน ปลา หรือว่าสัตว์ต่างๆที่อยู่บนโลกนี้นะครับ ส่วนต่อไปในคำนามที่ไม่มีชีวิตก็เช่นก้อนหิน รถยนต์ เครื่องบิน เป็นต้นนะครับ และยังแยกออกไปอีกของคำนามประเภทของคำนามมี2ประเภทด้วยกันนะครับคำนามที่เป็นรูปธรรม และคำนามที่เป็นนามธรรม ส่วนคำนามที่เป็นรูปธรรม คือสิ่งที่สัมผัสได้ สิ่งที่มีตัวตน นะครับ เช่น คน ปลา ไม้บรรทัด ไก่ เป็นต้น ส่วนคำนามที่เป็นนามธรรม คือสิ่งที่สัมผัสไม่ได้นะครับ เช่น ความรู้สึก ความดี ความชั่ว ส่วนของความรู้สึกเนี่ยอาจจะเป็นเสียใจร้องไห้ หัวเราะ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ต่อไปคุณครูจะมีตัวอย่างประกอบนะครับ ภาพตัวอย่างทั้งคำนามที่ครูพูดมาทั้ง5ประเภทเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็นคำนามของกลุ่มที่ใช้เรียกของกลุ่มของ บุคคล สัตว์ พืช สิ่งของ และสถานที่นั่นเองครับ ต่อไปพบกับคุณครูสุภาวดีครับผม
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
เรามาเจอคุณครูสุภาวดีกันแล้วนะครับวันนี้ต่อไป คุณครูจะยกตัวอย่างภาพประกอบคำนามทั้ง5ประเภทนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับไปดูประเภทที่1กันเลยครับคำนามกลุ่มแรกที่ใช้เรียกแทนชื่อของกลุ่มของบุคคลนั่นเองมีอะไรบ้างนักเรียนดูนะครับ รูปภาพที่1คือรูปภาพของคุณหมอและคุณพยาบาลครับ รูปภาพต่อไป นักเรียนคือรูปอะไรครับอันนี้คือคุณตำรวจนั่นเอง ต่อไปครับผมรูปภาพที่3คือคุณยาย และรูปภาพสุดท้ายคือคุณตาครับนักเรียนดูกันแล้วนะครับพอทราบกันแล้วว่าประเภทของคำนามของกลุ่มที่ใช้เรียกของกลุ่มของบุคคลมีอะไรบ้างต่อไปคุณครูจะยกตัวอย่างนะครับคำนามของกลุ่มประเภทที่2ที่ใช้เรียกแทนของกลุ่มที่เป็นสัตว์นั่นเองนะครับ รูปภาพที่1นั่นคือสุนัขครับ ต่อไปนะครับรูปภาพที่2ผีเสื้อ รูปภาพที่3แมว จบไปแล้วนะครับอันนี้คือกลุ่มตัวอย่างกลุ่มที่2นะครับต่อไปคือกลุ่มที่3ที่ใช้ แทนนะครับหรือว่าเรียกชื่อที่เป็นพืชนั่นเองนะครับวันนี้คุณครูมีมะม่วงมาฝากนักเรียนด้วยนะครับมะม่วง ต่อไปเป็น กระถิน ต่อไปครับกะเพรา และสุดท้ายพริกครับผม ต่อไปนะครับคือคำนามต่อไปคือคำนามที่ใช้แทน หรือว่าเรียกสิ่ง ที่ไม่มีชีวิตนั่นคือสิ่งของนั่นเองครับต่อไป ช้อนและส้อม ภาพต่อไปครับ นักเรียนพอทราบไหมครับอันนี้เด็กนักเรียนผู้ชายป .3 ชอบเล่นกันใหญ่เลย ฟุตบอลครับ และสุดท้ายนี่คือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับสุดท้าย เป็นกลุ่มของคำนามที่ใช้แทนหรือว่าเรียกชื่อของสถานที่นั่นเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเหมือนกันนะครับภาพที่หนึ่งครับอันนี้คืออะไรเอ่ย คือบ้านนั่นเอง ต่อไป อันนี้เด็กๆชอบวิ่งเล่นครับคืออะไรลูก สนามหญ้าครับ ต่อไปและสุดท้ายเมื่อจบคลิปวิดีโอนี้แล้วหรือว่าหมดโควิดแล้วเรามาเจอกันที่โรงเรียนนั่นเองครับผมวันนี้ทั้งหมดที่คุณครูยกตัวอย่างมากลุ่มของคำนามทั้ง5ประเภทไม่ว่าจะเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อแทนคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ที่คุณครูสุภาวดีนำมาฝากในวันนี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณครูสุภาวดีครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ คุณครูมีการบ้านหรือว่าแบบฝึกทักษะ ให้นักเรียนทำอยู่ที่บ้านแล้วนำมาฝากคุณครูตอนเปิดเรียนนั่นเองนะครับวันนี้ คุณครูมีการบ้านนะครับ ให้นักเรียนยกตัวอย่างของคำนามมา5คำ พร้อมแต่งประโยคนะครับดูตัวอย่างที่คุณครูเขียนไว้ให้นะครับตัวอย่างวันนี้คุณครูไปซื้อพัดลมมาพัดลม คุณครูแต่งว่าคุณแม่ของฉันมีพัดลม1ตัวนะครับนักเรียนแต่งแบบนี้นะลูกนักเรียนย้อนไปดูข้างบนครับยกตัวอย่างของคำนาม5คำ1คำ1ประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์พืชสิ่งของหรือสถานที่นั่นเองนะครับเอากลุ่มประโยคของคำนามกลุ่มละ1คำเอามาแต่งประโยคง่ายๆครับนักเรียนสังเกตรอบๆที่บ้านของตัวเองนะครับว่ามีอะไรบ้างนักเรียนก็สามารถนำมาแต่งประโยคได้นะครับวันนี้สำหรับคำนามนะครับคุณครูอยากจะฝากไว้ว่าให้นักเรียนตั้งใจในการทำการบ้านแล้วดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วมาเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ